วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิม อยู่แถวย่านตลาดน้อย จะมาลองกินข้าวผัดปู ที่เขาว่าอร่อยเด็ด ตรงปากซอยเจริญกรุง 33 ดูสิ ใส่เนื้อปูมาแบบจัดเต็มสักขนาดนี้ จะให้พลาดได้ยังไง ร้านนี้รู้จักกันในชื่อ ร้านข้าวผัดปูตลาดน้อย หรือข้าวผัดปูเจริญกรุง เห็นเป็นร้านสตรีทฟู้ดข้างทางแบบนี้ แต่รสชาติ high-end ระดับภัตตาคารเลยทีเดียว มีเมนูให้เลือก 6 อย่าง ขอการันตีเลยว่าเด็ดหมดทุกอย่างจริง ๆ เริ่มที่เมนูแรกอย่าง ข้าวผัดปู ทางร้านผัดข้าวมาอย่างดี ได้กลิ่นหอมของกระทะ ใส่ปูสดๆ ก้อนโตๆ กินแล้วเนื้อปูนุ่มหวาน ยิ่งได้บีบมะนาว ยิ่งเข้ากันแบบสุดๆ จานต่อมาเป็นเมนูระดับพรีเมียมที่อยากจะแนะนำอย่างหูฉลามน้ำแดง เสิร์ฟมาในหม้อดิน สามารถแชร์กันได้ถึง 2 คน ทางร้านใส่หูฉลามชิ้นโต ท็อปปิ้งด้วยเนื้อปูก้อนใหญ่ๆ มาอีกด้วย พอได้กินแล้วรสชาติกลมกล่อม เหมือนที่ขายในภัตตาคาร แต่ราคาสุดคุ้มแค่ 300 บาทเท่านั้น เมนูต่อมา กระเพาะปลาผัดแห้งที่ผัดมาได้กลิ่นหอมของกระทะ กินแล้วอร่อยฟิน จนต้องยกนิ้วให้เลยสำหรับจานนี้ หรือจะลองสั่งกระเพาะปลาก็เด็ดไม่แพ้กัน ทางร้านใช้กระเพาะปลาอย่างดี ชิ้นใหญ่เคี้ยวกรุบ ส่วนน้ำซุปก็ส่งกลิ่นหอมมาแต่ไกล เหนียวข้นกำลังดี หอมกลิ่นเหล้าจีน ซดแล้วรสชาติไม่เค็ม ไม่หวานจนเกินไป ได้ feel original เหมือนไปกินที่เมืองจีนนู่นเลย และปิดท้ายที่เมนู ผัดหมี่ฮ่องกง หน้าตาน่ากิน ทางร้านผัดเส้นมาแบบไม่อมน้ำมัน ใส่ผักและเห็ดหอม พร้อมกับเนื้อปูแบบเน้นๆ กินเข้าไปแล้วคืออร่อยจริง ไม่ผิดหวัง ถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืม แวะมากินกันได้ ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ตั้งอยู่ปากซอยเจริญกรุง 33 หรือกดหาพิกัดร้านตามลิงก์ด้านล่างได้เลย และต้องขอขอบคุณ น้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาวงเวียน 22 กรกฎาคมที่แนะนำร้านนี้มา ส่วนครั้งหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
ศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย